รเราจะมาลองคูโบต้า D850 นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นมีปั๊มน้ำไอ้คูโบต้า850นี่จะมี2รุ่นมีรุ่นไม่มีปั๊มน้ำกับมีปั๊มน้ำรุ่นนี้จะมีปั๊มน้ำระบายความร้อนได้ดีนะครับเราติดเครื่องเราจะลองน้ำไม้ทึกตัวเช็คปั๊มน้ำให้แน่นๆนะครับลองน้ำไห้ดึกตัวนะครับตัดสวยๆใหู้กค้าไม่ต้องห่วงนะไปฟังเสียง